สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป หกทับสองทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกเราก็จะมาตะลุยข้อสอบกันต่อนะคะ เป็นข้อสอบเกี่ยวกับวิชาไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบจากส่วนกลางเนาะเป็นทั้งของสสวท และก็เป็นข้อสอบ โอเน็ต นะคะ ที่ทางสทศเนี่ยให้นักเรียนทดสอบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจนะคะ นักเรียนก็จะสามารถที่จะรู้แนวทางการออกข้อสอบของสสวท แล้วก็ข้อสอบ โอเน็ต ได้นะคะ มันก็จะเป็นการง่ายในการทำข้อสอบในอนาคตของนักเรียนได้มากขึ้นนะคะอ่ะเราลองมาช่วยกันนะคะนักเรียนเนาะอ่ะไปดูค่ะข้อหกนะคะ ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ ข้อหก พิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะ เมื่อวงจรไฟฟ้า A บอกว่าเมื่อวงจรไฟฟ้าเป็นวงจรเปิดนะคะอ่ะลืมบอกนะคะ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง เราต้องไปดูโจทย์ก่อนนะว่าโจทย์ต้องการอะไร เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ตัวเลือก A ค่ะนักเรียนค่ะ เราลองมาดูข้อ A A บอกว่าเมื่อวงจรไฟฟ้าเป็นวงจรเปิด วงจรเปิดแปลว่าอะไรนะคะ วงจรเปิดมีสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมอ่ะคุณครูขอวาดอ่านี่คือวงจรเปิดครูถามว่าวงจรเปิดนี้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรไหมลูกกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรไหมลูก
ไม่ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อ่าไม่ครบวงจรนะคะนักเรียนแต่ข้อ A บอกว่าจะมีกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ ดังนั้น A ถูกหรือผิด
ผิดค่ะ
A ถูกหรือผิดลูก
ผิดครับ
ผิดค่ะ
ผิดนะคะนักเรียน A ผิดนะคะดังนั้นเราตัด
ผิดค่ะ
A ทิ้งลูกเราตัด A ทิ้งนะคะนักเรียนมาดูตัวเลือกของเรา ตัวเลือกของเรานะคะ ข้อไหนมี A คะ
ข้อหนึ่ง
ข้อไหนมี A ลูก
ข้อหนึ่งข้อสองค่ะ
อ่าหนึ่งกับสองนะคะ ดังนั้นเราตัดตัวเลือกที่หนึ่งกับตัวเลือกที่สองทิ้งนะคะ ตัดตัวเลือกที่หนึ่งกับตัวเลือกที่สองทิ้งนะคะอ่ะต่อไปค่ะลูกข้อ B bird นะคะ B bird บอกว่าส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย คือถ่านไฟฉาย สวิตช์และหลอดไฟฟ้า ถูกหรือผิด อันนี้เหมือนกับข้อสอบที่อยู่ในแบบทดสอบเมื่อวาน ถูกหรือผิด คุณครูถามว่าถ่านไฟฉายเป็นส่วนไหนของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายลูกถ่านไฟฉายเป็นส่วนไหนคะ
เซลล์ไฟฟ้าค่ะ
เป็นส่วนของ
ไฟฟ้าค่ะ
เซลล์ไฟฟ้า
อ่าถูกต้องเป็นส่วนของเซลล์ไฟฟ้า เป็นส่วนของแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ อันนี้แสดงว่าถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ถ่านไฟฉายเฉพาะถ่านไฟฉายถูกหรือผิดคะ
หก
ถูกต้อง
หกค่ะ
นะคะ ต่อไปสวิตช์
ค่ะ
สวิตช์นี้มันมีความจำเป็นต้องอยู่ในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไหมลูกสวิตช์ มีไหม
ไม่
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 ไม่ใช่
ใช่ไหมนักเรียนนะคะและสุดท้ายค่ะนะคะและมีหลอดไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าคือส่วนไหนของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายคะลูก หลอดไฟฟ้าคือส่วนไหนของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเก่งมาก
เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า
เก่งมากๆเลยห้องสองนะคะคือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนขาถ่านไฟฉายถูกหลอดไฟฟ้าถูกและครูถามว่าแทนที่เราจะเอาสวิตช์เราต้องเอาอะไรมาแทน เราต้องเอาอะไรมาแทน
สายไฟค่ะสายไฟ
สายไฟเห็นไหมเก่งมากเลยนะคะเราต้องใช้สายไฟเนาะนักเรียนนะคะมาเชื่อมนะคะเพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลออกจากถ่านไฟฉายไปหาหลอดไฟฟ้าได้ถึงจะกลายเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายดังนั้น B bird ถูกหรือผิดคะ B bird ถูกหรือผิด
ค่ะ
ค่ะ
ถูกค่ะ
ผิดค่ะอ่ะดังนั้นเราไปดูตัวเลือกไหนสามหรือสี่ที่มี B bird
สี่ครับ
สาม
สามลูกฟุกนะคะสามนะคะดังนั้นเราจะตัดช้อยข้อสามทิ้ง
สามค่ะ ข้อสี่
นะคะ คำตอบคือข้อสี่เห็นไหมนักเรียน่
สี
ถ้านักเรียนวิเคราะห์แบบนี้เราจะได้คำตอบแบบง่ายมากเลยนะคะนักเรียนเนาะอ่ะลองมาเช็คนิดหนึ่ง การเพิ่มถ่านไฟฉายโดยต่อแบบอนุกรมต่อแบบอนุกรมก็เหมือนที่เราต่อค่ะขีดสั้นขีดยาวขีดสั้นขีดยาวไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะนักเรียนเนาะจะทำให้วงจรไฟฟ้าเนี่ยมีหลอดไฟสว่างมากขึ้นอันนี้ถูกหรือผิดถูกหรือผิด
ถูก
ต้องถูกค่ะนักเรียนเพราะการต่อนะคะเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแบบนี้จะเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับวงจรไฟฟ้านั่นเองนะคะอ่ะต่อไปลูกต่อไป
ถูก
D dog นะคะ D dog บอกว่ากระแสไฟฟ้า ออกจากขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเอ้ยนะคะไหลจากขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าและไปยังขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้านั้นก็พูดง่ายๆค่ะว่ากระแสไฟฟ้าไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบถูกไหมลูก
ถูกค่ะ ถูก
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ค่ะ
ถูกนะคะดังนั้นคำตอบคือข้อสี่เก่งมากนะคะเก่งมากเลย
ถูก
อ่ะนะคะ ต่อไปค่ะลูกไปดูข้อต่อไปข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนะคะนักเรียนอันนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตลองไปดูหน้าตาของข้อสอบโอเน็ตค่ะลูกนะลองไปดูหน้าตาของข้อสอบโอเน็ตเนาะว่าเราจะได้ไหมนะคะว่าเราจะได้ไหมนะคะอ่ะข้อเจ็ดค่ะ เขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องอีกแล้วข้อสอบชอบถามแบบนี้นักเรียนเพราะว่ามันเหมือนจะถูกหมดนะคะนักเรียนแต่มันจะมีข้อถูกเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะข้อหนึ่งค่ะลูก บอกว่ากอไก่เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานเห็นภาพแล้วตอบได้เลยว่ามันถูกหรือผิด มันถูกหรือผิดคะ มันถูกหรือผิด
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ถูกหรือผิดลูก
ผิด ผิดผิด
ผิด
ผิด
ผิด ดังนั้นทำให้ข้อหนึ่งผิดไปเลย ตัดช้อยข้อหนึ่งทิ้ง เห็นไหมนักเรียนเวลาทำข้อสอบต้องพยายามตัดตัวเลือกออก เพื่อให้เหลือตัวเลือกที่เราลังเลน้อยที่สุดนะคะ นักเรียนอย่างน้อยก็เหลือห้าสิบห้าสิบแต่ถ้านักเรียนเดาไม่ถูกนะคะ อันนั้นมันก็เป็นบาปบุญแล้วนะคะ นักเรียนเนาะอ่ะโอเคต่อไปนะคะ
ครับ
ข้อสองค่ะ กอไก่เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมใช่ไหมกอไก่เป็นการต่อแบบอนุกรมใช่ไหมประโยคนี้ถูกหรือผิดลูก
ค่ะ
ถูกหรือผิด
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ นะคะ หากหลอด A ดับอ่าข้อสองบอกว่า หากหลอด A ดับ หลอด B ยังคงใช้งานได้อยู่ ถูกหรือผิดเนี่ย ประโยคนี้ถูกหรือผิด
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ผิด
ผิดค่ะ
อ่าเราต้องแยกพิจารณาเป็นเป็นประโยคไป ดังนั้นข้อสองก็ผิดเห็นไหมนักเรียนครูใช้วิธีนี้เห็นไหมทำให้คุณครูเป็นครูนะคะ นักเรียนมาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าคุณครูใช้วิธีการตัดตัวเลือก ให้เหลือตัวเลือกให้น้อยที่สุด ชีวิตจะได้ไม่สับสน ชีวิตจะได้ไม่ยุ่งยากนะคะ ต่อไปค่ะ
พูดดี
ข้อสามนะคะ ข้อสามมา ข้อสามบอกว่าขอไข่ลูกไปดูภาพขอไข่นะคะ เป็นการต่อไฟฟ้าแบบอนุกรม เห็นประโยคแรกแล้ว
ผิดค่ะ
ตอบว่าถูกหรือผิดลูก
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ผิดแน่นอนเห็นไหมนักเรียนนะคะ
ค่ะ
การศึกษาสำคัญ ผิดเราก็ผิดไปเลยค่ะ อย่าเสียเวลากับเขาเยอะเห็นไหมคะนักเรียนเนาะต่อไปค่ะ ข้อสี่บอกว่าขอไข่เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานใช่ไหมคะ ประโยคนี้ถูกหรือผิดลูก
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
อ่าใช่เก่งมาก
ค่ะ
อ่ารัศมีพัฒน์มาแล้วนะคะ หากหลอด A ดับอ่าข้อสี่บอกว่าหากหลอด A ดับ หลอด B เบิร์ดยังสามารถใช้งานได้อยู่ ประโยคนี้ถูกหรือผิดลูก
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถูก
ถูกต้องเห็นไหมถูกต้อง ดังนั้นตอบข้อ ข้อสี่ค่ะไปค่ะ
สี่
สี่ครับ
ข้อสี่ นะคะ ข้อสี่ถูกต้องนะคะ ไปดูเฉลยค่ะ เก่งมากเห็นไหมนักเรียนห้องสองถ้าตั้งใจเรียนอ่ะนะคะ หนูเทียบเท่ากับห้องหนึ่งได้เลยนะนะคะอ่ะโอเค ไปต่อนะคะ ข้อแปดนักเรียนลูกเห็นเยอะๆแบบนี้ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อ เราเน้นการหาคำตอบนะคะ เราเน้นการหาคำตอบ อันนี้นะคะ ข้อสอบข้อแปดเนี่ย มันเป็นการถามถึงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แค่ถามถึงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ลูกนะคะ นักเรียนดูนะ ดูนะ นักเรียนคนหนึ่งวางแผนการทดลองเพื่อศึกษาว่าอ่าเพื่อศึกษาว่าขนาดของเซลล์ไฟฟ้ารูปทรงกระบอก จะมีผลต่อความสว่างของหลอดไฟหรือไม่ จะมีผลคำว่าจะมีผลอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอวงให้ดีๆหน่อยคำว่าจะมีผลนะคะคำว่าจะมีผลลูก นะคะมันบ่งบอกถึงว่าผลการทดลองของเราจะเป็นยังไง เขาถามถึงอะไรเขาถามถึงตัวแปรต่างๆในการทดลองซึ่งตัวแปรนะคะนักเรียนก็จะมีสามอย่างนะคะอย่างที่ครูเคยสอนไปนะคะในห้องเนาะ มีตัวแปรต้นอ่ะเดี๋ยวขอพิมพ์เอาแล้วกันนะคะมี ตัวแปรต้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ออก แป๊บหนึ่งนะคะตัวแปรต้นนะคะตัวแปรต้นอ่ะตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรต้นคือสิ่งที่ต้องการศึกษา อ่านะคะตัวแปรต้นคือสิ่ง สิ่งที่ต้องการศึกษาลูก หรือสิ่งที่เราอยากรู้นะคะหรือสิ่งที่อยากรู้อ่ะง่ายๆนะคะความหมายง่ายคือสิ่งที่นะคะอยากรู้เราอยากรู้อะไรตอนนี้คุณครูถามหน่อยว่าเราอยากรู้อะไรจาก
จบ
เราอยากรู้อะไร
มันมา ขนาดของเซลล์ไฟฟ้า
อ่าเก่งมากเห็นไหมเสียงสวรรค์มาแล้วเราอยากรู้ว่าขนาดของเซลล์ไฟฟ้า ใช่ไหมคะรูปทรงกระบอกเนี่ยเห็นไหมนักเรียน
ค่ะ
ดังนั้นหนูได้ตัวแปรต้นแล้วค่ะประโยคนี้จะหมายถึงตัวแปรต้นเห็นไหมนักเรียนวิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องง่ายถ้านักเรียนเปิดใจถ้านักเรียนเข้าใจดังนั้นหนูขาเราไม่ต้องไปนะคะไปตัดตัวเลือกเหมือนเมื่อกี้เราไปดูค่ะ
ข้อสามค่ะ
เราไปดูว่าตัวแปรต้นอะไรเป็นเหมือนที่เรา
ข้อสาม ข้อสามค่ะ
ข้อไหนลูก ข้อสามอ่ะมาร์คข้อสามไว้อ่ามาร์คข้อสามไว้อ่ะนะคะตัวแปรต้นถูกต้องละนะคะต่อไปค่ะลูกต่อไป
ข้อสามค่ะ
ตัวแปรตามล่ะครูขาตัวแปรตามคืออะไรตัวแปรตาม นะคะตัวแปรตามคือนะคะเขียนขอเขียนเครื่องหมายเท่ากับเนาะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะผลที่เกิด ขึ้นจากตัวแปรต้น ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรจากประโยคนี้ จากประโยคนี้
ความ ความสว่างของหลอด
ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรลูกอะไรนะ
ความสว่างของหลอดไฟ
ระหว่างของ
ทำไมเก่งทำไมเก่งอ่าทำไมเก่งเห็นไหมถูกต้องนี่คือตัวแปรตามได้แล้วตัวแปรต้นตัวแปรตามไปดูข้อสามที่เราเลือกไว้ตัวแปรตามคือความสว่างของหลอดไฟ
หลอดไฟ
นะคะนักเรียนทำใจไว้เลยว่าฉันต้องได้คะแนนนี้มาแน่นอนนะคะฉันต้องได้คะแนนนี้มาแน่นอนนะคะนักเรียนอ่ะต่อไปลูกและตัวแปรควบคุมตัวแปรควบคุมคืออะไรตัวแปรควบคุมคือสิ่งที่เราต้องเซตสิ่งที่เราจะต้องจัดให้มันคงที่เพื่อไม่ให้การทดลองเราคลาดเคลื่อนนักเรียนต้องจัดอะไรให้มันคงที่จำนวนเซลล์ไฟฟ้าค่ะ
จำนวน
อ่านะคะอย่างเช่นนักเรียนขาขนาดของเซลล์ไฟฟ้าใช่ไหมนักเรียนมีผลไหมนะคะอย่างเช่นเราเอาเซลล์ไฟฟ้ามาหนึ่งเซลล์อย่างเงี้ยนะคะสมมุติเนาะอันนี้สมมุติอันนี้เป็นเซลล์ไฟฟ้ามาหนึ่งเซลล์นะคะเราก็ต้องเอามาหนึ่งเซลล์หนึ่งเซลล์หนึ่งเซลล์เหมือนกันหมดแต่ขนาดมันอาจจะแตกต่างกันไปนี่คือสิ่งที่เราต้องเซตนะคะนักเรียนแล้วก็ชนิดของหลอดไฟ นะคะคือชนิดของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราที่นำมาทดสอบจะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะนักเรียนมันถึงจะให้ผลการทดลองที่แน่นอนชัดเจนนะคะดังนั้นตอบข้อ สาม นะคะเห็นไหมง่ายนะคะนักเรียนมันเยอะเฉยๆมันเยอะเฉยๆกำเมืองไปของมันกึดยากลูกมันกึดยากมาได้แต่ที่จริงมันง่ายเนาะอ่านะคะ ตอบข้อสามถูกต้องเก่งมากนะคะไปต่อค่ะข้อเก้าอ่ะข้อเก้าง่ายเห็นปุ๊บตอบปั๊บ เห็นปุ๊บตอบปั๊บค่ะการต่อเซลล์ไฟฟ้าในรูปใดที่ทำให้หลอดไฟสว่างมากที่สุดและพีพัฒน์ และพีพัฒน์
ครับ
เขียนหน้าจอได้ไหมเขียนหน้าจอเป็นไหม
ครับ อืมเป็น
เป็นไหมคะ
เป็น เป็น
และพีพัฒน์
เขาบอกว่าเป็นค่ะ
อ่ะเป็นและพีพัฒน์วงกลมตัวเลือกที่ถูกต้องให้ครูหน่อยหนึ่งข้อข้อนี้ง่ายมากที่สุดเป็นข้อสอบสวทป หก อ่ะและพีพัฒน์ไม่รอช้านะคะคุณครูพูดยังไม่ทัน
เป็นในทัน
ลิ้นยังไม่ทันเข้าปากและพีพัฒน์วงเรียบร้อยถูกหรือผิด ถูกหรือผิด
ถูกถูก
และพีพัฒน์เก่งมากนะคะนะคะทุกคนปรบมือให้และพีพัฒน์ปรบมือแบบนี้นะคะปรบมือแบบนี้นะคะมีการปรบ้มืออ่ะนะคะนักเรียนขาและพีพัฒน์ทำไมและพีพัฒน์ไม่เลือกข้อหนึ่ง
ถูก เย
ทำไมลูก
เพราะว่า
เซลล์ไฟฟ้ามันชนกันครับขั้วบวกกับขั้วลบ
เพราะว่าอะไร อ่า ใช่ขั้วลบกับขั้วลบชนกันมันก็ผิดสิใช่ไหมมันก็ผิดนะคะข้อหนึ่งตัดทิ้งนะคะข้อสามก็เหมือนกันใช่ไหมขั้วลบกับขั้วลบชนกัน
ขั้วลบกับขั้วลบ ใช่ค่ะ
เราไม่ต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้ข้อสองนะคะมีข้อสองกับข้อสี่ที่เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าที่ถูกต้องแต่ข้อสี่มีจำนวนเซลล์ไฟฟ้ามากกว่าใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบคือข้อสี่เก่งมากง่ายไหมง่ายไหมง่ายแต่ถ้าไม่เรียน
มากกว่า ง่าย
ง่าย
รู้ไหมแต่ถ้าไม่เรียนรู้ไหมไม่รู้นะคะนักเรียนนะถ้าไม่
ไม่รู้
ไม่รู้
เรียนไม่รู้การศึกษาสำคัญกับชีวิตเห็นไหมนักเรียนนะคะอ่า โอเคต่อไปข้อสุดท้ายลูกข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะหลอดไฟจำนวนห้าหลอดต่อกันดังรูปนะคะดังรูปอันนี้เป็นข้อสอบของสวทอีกละนะคะเขาถามว่าหากถอดหลอดไฟดวงที่ห้าออกนั่นก็คือหลอดไฟดวงที่ห้าเสียนะคะนักเรียนข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะคะลูกขา คุณครูเคยบอกว่าถ้าเขาถามเกี่ยวกับหลอดไหนจะสว่างหลอดไหนจะดับเนี่ยเราไปดูอะไรก่อนเราไปดูอะไรก่อน เราต้องไปดูอะไรก่อน
ช้อยค่ะต้องไปดูช้อยค่ะ
ต้องดูที่ช้อยก่อน
ต้องไปดูช้อย
ปล่อย
เราต้องดูช้อยอะค่ะ
ตัวเลือก
ดูอะไรนะดูอะไรนะ
ช้อยค่ะ
ร้อย
เราต้อง
ดู
ค่ะ
ดูค่ะ
ดูอะไรลูก
เราต้องดู
คำตอบ
ต้องดู
ดูอะไรนะ
ต้องดูช้อยต้องดู
ดู choice
คำตอบ
ดู เซลล์ไฟฟ้าก่อน
ดูเซลล์ครับ
ว่าขั้วบวกอยู่ไหนขั้วลบอยู่ไหนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลไปในทางไหนก่อนโอเคไหม
เงี้ย
ทางซ้ายค่ะไปทางซ้ายค่ะ
นะ อ่ะตอนนี้ขั้วบวกอยู่ทาง
เอาไปทางซ้าย
ขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้าย
ซ้ายเก่งมาก
ซ้าย
ขั้วลบอยู่ทาง ขวา
ขวา
ขวาครับ
นะคะดังนั้นกระแสไฟฟ้ามาทางนี้จะเข้ามาทางนี้ก่อน
นะ
เห็นไหมจะเข้ามาทางนี้ก่อน
เอ่อบอก
แล้วเขาบอกว่าหลอดไฟหลอดที่ห้าเสียนะคะซึ่งหลอดไฟหลอดที่ห้าเนี่ยมันเป็นหลอดสุดท้ายก่อนที่จะเข้ามาหาขั้วลบที่จะทำให้กระแสไฟฟ้าครบวงจรดังนั้นถ้าหลอดไฟหลอดที่ห้าดับมันจะเกิดอะไรขึ้น
สามค่ะ หนึ่งหนึ่งสองสามยังสว่าง
กับหลอดที่เหลือ ฮะ
สว่างค่ะสว่างอยู่
สว่างทั้งหมดเหรอ
อยู่
หนึ่งสองสามสี่สว่างหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
นักพีว่า confirm ไหม
ใช่
หรือว่ายังลังเลอยู่
เรารู้สึกไม่มั่นใจนะครู
อ่าไม่มั่นใจแล้วนะครูนะคะ
ตอนแรกมั่นใจมากตอนนี้ครูทำให้หนูไม่มั่นใจ
อ่านะคะตอนแรกมั่นใจหนูลองคิดตามครูนะหนูลองคิดตามครูหลอดไฟครูถามว่าหลอดไฟหลอดที่ห้าเนี่ย มันต่ออะไรกับหนึ่งสองสามสี่มันต่ออะไร
เนี่ย บิ๊กครับ
มันต่อแบบไหนกัน
สายไฟค่ะ
มันต่ออะไรกับทั้งก้อนนี้มันต่อแบบ
ต่อแบบ ขนาน
อนุ
สม
อนุกรม
กรมนะ
เอาเหรอคะ
ถ้าหลอดไฟหลอดที่ห้าเสีย
รับไม่คืออะไรวะ
ทั้งก้อนนี้มันจะเป็นยังไงอะคะลูก ทั้งก้อนนี้มันจะเป็นยังไง
หมดเลย
มันก็จะ
ก็สว่าง
เดทค่ะ
ดับหมด
สว่าง
มันจะดับหมดเลยนะคะคำตอบคือตอบข้อสี่ค่ะลูกตอบข้อ
เอสมอล โอ เอส
ว่า
สี่
นะฮะ
นะคะอืมตอบข้อสี่นะคะนักเรียนถ้าสมมติเนาะถ้าสมมติย้ายฟังนะ
พี่
ถ้าย้ายหลอดไฟหลอดที่ห้ามาไว้ข้างหน้าอ่ะย้ายหลอดไฟหลอดที่ห้านะมาไว้ข้างหน้าเนาะกระแสไฟฟ้ามาทางนี้มาเจอหลอดไฟหลอดที่ห้าก่อน นะคะอ่ะหนูจะเข้าใจแบบนี้ใช่ไหมว่าถ้าสมมติหลอดไฟหลอดที่หลอดที่ห้าดับไปนะคะ หลอดอื่นก็ดับหมดเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนักเรียนนะคะแต่นักเรียนขา
เป็นของ
แต่ตอนเนี้ยหลอดที่ห้ามันมาอยู่ข้างหลัง
ไม่
แต่หลอดข้างหลังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันเสียมันเสียก่อนที่มันจะเข้าไปหาขั้วลบนะคะมันก็เหมือนกับสวิตช์มันเปิดนะคะแบบนี้ค่ะมันก็เหมือนอวงจรมันเปิดอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าหลอดไฟเสียดังนั้นน่ะกระแสไฟฟ้ามันก็ผ่านหลอดที่ห้าไปไม่ได้เข้าใจไหมนักเรียนนะคะมันก็ผ่านหลอดที่ห้าไปไม่ได้ทำให้ไฟฟ้าไม่ครบวงจรหนึ่งสองสามสี่ก็จะดับตามไปด้วย
มันไม่เห็น ฮะ มีเด็กใครรู้วะ
นะคะโอเคนะ
ใครเปิดไมค์กรุณาปิดด้วยค่ะ
อ่ะ อ่ะใครเปิดไมค์กรุณาปิดนะคะ อ่ะโอเค
มีน้องและเคาะโต๊ะไม่
ทะเลาะกับพี่ เมื่อกี้ทะเลาะกับพี่ค่ะ
อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้งานของนักเรียนวันนี้เบาๆนะคะ ให้นักเรียนสรุปนะคะ ความรู้ที่เราได้เรียนเรื่องของไฟฟ้ามายาวนานเนี่ยนะคะ เป็นแผนผังความคิดเนาะก็ไฟฟ้าก็มีสองประเภทนะคะ เป็นไฟฟ้าสถิตและไฟฟ้ากระแสนะคะ ไฟฟ้าสถิตและไฟฟ้ากระแส วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ก็มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้า มีสายไฟแล้วก็มีหลอดไฟหรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง การต่อเซลล์ไฟฟ้าและการต่อหลอดไฟฟ้าก็จะมีแบบอนุกรม แบบขนานและก็แบบผสม วันนี้นะคะง่ายๆ แค่นี้ให้นักเรียนทำแผนผังความคิดส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลย
โอเคค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ง่ายไหมวันนี้
โอเค
ครับ
วันนี้ง่ายไหมชิวนะ
ง่าย
ง่าย
วันนี้ชิวนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวครูคุณครูขอไปดูชื่อก่อน
ค่ะ
ไปดูชื่อก่อน อ่ะ ดูชื่อ โอ้โห เยอะเลย ทักฤต
ครูคะ
ธีรศักดิ์ธีรเทพ
เสียงครูมา
นาราวิทย์เจ้าเก่า
มันเออมากเลย
นะคะเจ้าเก่า สิทธิโชค
เออ
อ้ายสิทธิโชคยังไม่ได้เช็คชื่อนะลูก ธานวรัตน์นะคะ พิชยธิดาเครือแก้ว ชานรัตน์ พิงกี้นานาลี ชดาพร แล้วก็ขวัญข้าว ถ้าเห็นชื่อตัวเองนะคะ จัดการให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเป็นการรักษาสิทธิ์ในการเข้าเรียนของตัวเองเนาะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ใครมีคำถามหรือใครมีข้อสงสัยที่จะสอบถามไหมคะ มีไหมคะลูก มีไหมเอ่ย
มีค่ะ
มีไหมคะ
มีค่ะ
ไม่มี
ไม่ครับ
ไม่มีเนาะอ่ะถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำงานนะคะ แล้วรีบส่งงานนะ ส่งงานให้เยอะๆนะคะ นักเรียนทุกวันเลยนะคะ นักเรียนเก่งมากนะคะ โอเค ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนและก็อนาคตต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้ครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ